ชุดสันติสุขที่ปลายด้ามขวาน วันนี้ขอเสนอตอนส่งสุขปีใหม่จากแนวหลังสู่แนวหน้าครับ
สันติสุขนั้นยังไม่สิ้นหากทวินหา จะมาเอง
จากความห่วงใยของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ผู้บัญชาการทหารบกที่มีต่อพี่น้องประชาชนในจังหวัดชายแดนภาคใต้ จึงได้มีสั่งการให้กองกำลังในพื้นที่ ปฏิบัติตามแผนรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวด ควบคู่กับการอำนวยความสะดวกแก่พี่น้องประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่ ที่มีการเดินทางกลับภูมิลำเนาและสัญจรท่องเที่ยวเป็นจำนวนมาก
ผมอยากให้พี่น้องครับทหารนะครับ สู้ๆครับอยู่ภาคใต้ เพื่อประชาชนครับเพื่อประเทศไทยครับ
การที่เรามาปฏิบัติหน้าที่ก็ถือว่าเป็นเกียรติสูงสุดแล้วครับ ที่จริงภาคใต้เป็น พื้นที่ที่น่าอยู่อาศัยมากครับ อุดมสมบูรณ์ทุกอย่างครับ แต่มีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เราต้อง พะว้าพะวงครับ ซึ่งอยากให้เหตุการณ์พวกนี้เนี่ย หายไปโดยพลันครับ
มาตรการรักษาความปลอดภัยในช่วงเทศกาลปีใหม่คือ การเพิ่มความเข้มงวดในการตรวจตามด่านตรวจ จุดตรวจให้มากยิ่งขึ้น เพื่อดูแลพี่น้องประชาชนให้ได้รับความปลอดภัยสูงสุด ซึ่งการปฏิบัตินี้ช่วยเพิ่มความอุ่นใจในการเดินทาง ทำให้เราได้เห็นมิตรภาพและบรรยากาศที่ดีเกิดขึ้นบนท้องถนนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
คือดีใจจริงๆเลยอ่ะคือบางทีเรากลับดึกกลับดื่นแล้วก็ดีใจแต่เราเป็นผู้หญิงเราก็ต้องสู้อ่ะเราต้องไปอ่ะใช่ไหมบางทีผ่านเข้าไปแล้วเราก็ต้องภาวนาไว้ว่าให้ไปถึงบ้านให้ไปถึงบ้านสวัสดีปีใหม่ทุกคนเลยค่ะ
ก็ขอให้กำลังใจทหารทุกหมู่ทุกเหล่าทุกผู้ทุกท่านนะคะ ที่คอยเป็นกำลังสำคัญ ช่วยดูแลชาติ แล้วก็ช่วยดูแลพวกเราประชาชนทุกคน ถึงแม้จะเหน็ดเหนื่อยยังไงก็ยังต่อสู้อยู่ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนค่ะ สวัสดีปีใหม่มีความสุขทุกคนนะคะ
แม้จะต้องปฏิบัติหน้าที่อยู่แนวหน้า แต่คนแนวหลังจากหลากหลายพื้นที่ทั่วประเทศไทย ก็ไม่เคยลืมที่จะส่งความรู้สึกดีๆ และกำลังใจ มอบให้แก่เจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนที่กำลังเสียสละความสุขส่วนตัว เพื่อความสุขส่วนรวม เพียงเพื่อต้องการเห็นพื้นที่ประเทศไทยปลายด้ามขวานสงบสุข
ขอบคุณมากครับของที่น้องๆ ให้กำลังใจกับทหารหารที่มาปฏิบัติ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งเรา จะได้มีกำลังใจปฏิบัติหน้าที่ต่อไป ครับ
สู่ฝันสันติสุข คือปณิธานที่เจ้าหน้าที่ทุกนาย ยึดถือเป็นเครื่องเตือนใจในการปฏิบัติงาน เพื่อความสุขแก่ประชาชนทุกคนที่อาศัยในพื้นที่แห่งนี้ ความเสียสละทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจจะไม่มีวันหมดสิ้น เพราะในวันนี้เราได้เห็นแล้วว่ากำลังใจที่ทุกคนมอบให้แก่กัน จะช่วยให้สันติสุขกลับมาเบ่งบานบนแผ่นดินปลายด้ามขวานเช่นเดิม
สวัสดีปีใหม่ครับ
ทีมข่าวศูนย์ประชาสัมพันธ์กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้ารายงาน
สานใจ